เพื่อว่าบุญประเพณี
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
อ่าบุญบั้งไฟ
ช่องชัยลำเพลิน
โบราณ
Official ครับ
อ่าตำบลเสียวสายจุก
ถึงมาฮอดพี่น้องเอ้ย
อ่าบัวเราบัวการพนัน
บ้านเสียวครับ
เพื่อเป็นบุญเป็นกิจกรรม อ่าในชุมชนปัจจุบัน
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
ครับ
จังหวัด ศรีสะเกษครับ
จำนงที่มาร่วมบุญทำบุญประปาน้ำกัน
สถานที่วันนี้ครับ
กองอำนวยการเด้อ อ่าพี่แหลกนาศาลานาศาลาศาลาหลังใหญ่ อ่าส่วนที่ต้องพระอยู่ทางทิศเหนือของอ่าบันได ศาลา
เดิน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 
อาจารย์แจ้งไปบ้านบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องเฮาได้ทราบไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนไหนที่ย่างพอพอพอท่านแล้ว ครับ ซอยการเปิดใจเตรียม
ลุยดีรถคันนี้ โอ้ เงาะ
นี่แหม่มันคือกล้าคักแท้ เกือบต้นนี่นี่แม่นี่แม่มองนี่
เฮ้ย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  ผู้ใดสิเป็นลมก็เอาหูดังเข้านี่
มันเป็นหม่องอีหยังอ้ายคือมี คนปวดหม่องนอนให้
พู้นล่ะเด้อ รถข้อยก็มี
เด้ย นี่เห็นแล้วบ่หม่องเสียปลั๊ก
ไส
ปลั๊กบักหลาย
บ่ มันแดด
เอาสิไปนอนไสซั่น
ต รีสอร์ทพู้นล่ะเนาะ
อืมออกรถมาก็สิไปนอนรีสอร์ทตัวเนาะก็แม่นความเล่าล่ะ
พอซื้อเนี่ยมาฝาก
นี่บ่เดินนี่บ่มื้อนี้
แม่นอยู่
ฝนตกมาก็ โอ้ รถพู้น
แม่น บ่แม่นหม้องนี้เด้ รายการอยู่รายการอยู่ไฟเฟยเราก็มีอยู่
แปมมันถูกของบ่วะ
ฮะ เออ
คือเหลืองคือดำ
เป็นหมอพักโควิดได้นี่
บ่แม่น
แปม มึงถูกของบ่ มึงคือหน้าแหล่หน้า
ศูนย์
เออ
ไม่ไม่ ต อันนี้คุยจริง ๆ น หน้าแหล่หน้าหยัง ถูกของบ่หน้าแหล่แหล่เหลืองเหลือง
สิมาถือของอิหยังบ่ได้นอนนี่ติดตาแหลปื้อๆอยู่เจ้าของนั่นล่ะบ่พาหมู่นอน
บ่ได้ บ่ได้นอนครับ
เห็นมาขาวก็พาลูกตากแดดตากนายไป
เดี๋ยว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  ผู้ใดบ่ได้นอน
อืม
กูถามมึงแหน่
เอ้า ข้อย
กูนอนแต่ตีสองพู้น
ซ้อนซ้อนกันเลยสองคันมันจังมาอีกได้อีก
เอ้าเจ้านอนแล้วเจ้าก็พาข้อยถ่ายคลิปแล้วข้อยก็บ่ได้นอน
อ๋อ
เจ้าก็ว่ามึงนอนเฮ็ดหยัง
ของเขมรนี่
ของเขมร ถูกของเขมร
ไว้ข้อยนี่แหละถือเขาถือของข้อยแท้ๆบ่แม่นข้อยถือของ
ถูกของเขมร เสียงก็มีผมตาก็ดำ
อีหลี นั่น
โอ๊ย บ่ให้มันแหล่จั่งใดนอนหมดละ
ซื้อแนวมาฝาก
ป๊าดอ้าย
เอ้า คือบ่ให้ได้เฮ็ดคลิป
เออ
เอ้าไม่ใช่คลิปเพื่อหยัง
ก็ถ่ายคลิปนั่นล่ะเออมากิน
เออ
มันก็สิได้สองคลิปอยู่เดะ
แหน่เปิดแหน่เปิดแหน่
อืม
ป๊าดคือสิได้สองคลิปพะนะ
ซื้อ อะ อัน
กินเลยพอ
เอา YouTube เงียบก็มีพี่ YouTube เงียบ
มันตื่นไปปลุกมันแหน่
เดี๋ยว ถ
YouTube เงียบไหม
ถ่าย โอ้ย Thank you
แซ่บแซ่บกินหลายกินบ่ได้เอากล่องหนึ่ง
Thank you
ป๊าด
มันเศษเหลือเขาได้นี่
มันบ่ค่อย
อิ่ม
เหลือก็กิน
มันเหมาะ มันเหมาะแก่อั่น
เศษเหลือก็ดีเดี๋ยว
บ่
เศษ เศษเหลือก็ดี ก็เป็น
ปาด
ทุเรียน
<laughs> ไปเที่ยวน่าสิซื้อบางอย่างก็มีเดะ
อันนี้เขาวางแผนสูงไว้ดีนี่ซุ่ม
อิหยัง
เฮ้ยป้อมแปมพ่อพี่เนี่ยมาฝากไอ้ฮอตดีอยู่
อยู่สวนเจ้ากำลังสิเป็นหมาก
อ้าวอุ๊ย
ข่อยก็มีได้ เห็นบ่ข่อยต้องกล้องแง่กว่านี้ข่อยเบิ่งแล้วเพราะเขาว่าข่อยกินหลายนั่นเห็นบ่
อันแยกชิ้นส่วนดีดีเด้อ
เฮ้ย
เป็นหยังเนาะคือว่าชิ้นส่วนซั่นเนาะ
เอาคือวางสั่น ว่าแยกชิ้นส่วน
เออจังหวะนั้นแหละก็เลยถือว่ามั่นใจแล้วแหละบักฮุงโอ้
มันเหมาะอ้ายจะเหมาะแก่หมากกะเบามาก
โอ้ บักยาง
หมากกะเบา
บักยาง
โอ้หมากอุ้ยหมากกระเบาพะนะวะ
เออ ตาลิโตนแหม
ฮะ บัดนี้กินจังได๋บัดนี้เอาอันดับแรก
ยัดใส่ปากตั่ว
เอ้าบ้านเจ้ามีบ่นี่
ซุมมันสุกแม่นบ่ซุมซุมเขากินเบิด
ลาซิม
เดี๋ยว
ลาซิมไปแล้วหน่วยหนึ่ง
ซุมมันสุกนี่เขากินหมดแล้ว อันนี้แล้ว เอาไปบ่ม
บ่กินจังไดมันบัดนี้
กินข้างในมัน อ้าย อ้ายกินเบิ่งนี่
ป๊าด
เอาลองซิมให้เบิ่งกันนะ
เอา อ้ายกินแล้ว
บ่
ฮอดดี้ได้ของฝากครับบักยาง
ซิม อืม
โอ
โอ้้มันเป็นจั่งซี้
ย คันคอเด้อบัดนี้
เออบ่คันบ่คัน มันสิส้มส้มหวานหวาน
เหมาะกับหน้าตาเลยแหม
อืม
อย่าว่ากาฬสินธุ์บ่มีหมากยาง
โอ้โฮมาจาก
เอ้า
ของฝากต่างกันขนาดเลยพี่น้อง ของฝาก
บ่ง บ่งบอกถึงความรักความแพงอะพี่น้องเอ้ย
หากินยากตัวพี่นำ
อันนี้มันหายากเดะ
หมากกะเบาทั่ว
อันนี้มันหายาก
แลกกันมาหันมากัน
บ่ บ่เป็นหยัง
จั่งซั้นแหล้วคันว่ามันหายากมันยังบ่แลกซั้นเดะความหมาย
ทั้งกินทั้งขี้แตก
ว่าสิถ่ายคลิปเอาไปเสี่ยงไว้ในรถตู้เลาแหม บักทุเรียนแหม แล้วก็เปิดใส่แอร์แหม
เออจั่งเหม็นขับรถอยู่บัด
โอ๊ย หาบ่ยากดอก
อืม
เดี๋ยวผู้ใดมาตก
เราเอาบัดนี้เราอาบน้ำไสบัดนี้
นั่นนี่ห้องน้ำบักสองสามห้องพู้นใหม่ๆ
เอาเวียดนาม
บ่
เลย
โอ้
นี่มันเป็นศูนย์พักคอยโคม
พู้นน่ะ รีสอร์ทรีสอร์ทอัน
โคมตอนมันหนักๆนั่นดีๆเขาพาเที่ยว
อย่าไปอีกเด้อนี่อย่าไปอีกเด้อนี่
ฮะ
เอารถเข้ามานี่บ่
เราเข้าได้บ่ทางหลังพู้น
บ่ได้คือกัน
พู้นทางหลัง
เอ้า
เอ้า มันสิร่มอยู่บ่บัดนี้ ร่มหมดมื้อบ่ โอ้ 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 น้ำไหลดีอยู่ตั่วน่ะ
ไหนเนาะอ่าซุมื้อโซเชียลมันเร็ว
โอ้รถเข้าบ่ได้ดอกทางนี้
ว่าแต่ว่าปั๊บนั่งคุยกันปั๊บอยู่ประชุม
อันใดโหลดได้นี่
อ่าไล่ไปให้พี่น้อง
มันอยู่คอ
คุณพ่อคิดว่า
อ่า ได้เห็นเลยเพราะมันมีเฟซ
ยังหน่อยยังงง
ไอ้หน่อยยังไปดู
มีไลน์ ก็วิดีโอไปก็เห็นเนาะ
มันทุกข้อเหรอเพราะว่าทุ่มมูขึ้นสี่จี
ครับแล้วก็พี่น้องเฮาก็
ยังไม่ วางวางวาง
ผมสิห่มโดนเลยดิ
ถือว่าร่วมบุญร่วมบุญกัน
แม่นบ่แม่นแม่นเนี่ยขยับมาพี่กันบัดเนี่ย แม่นแล้วมันสิได้ยาว
ครับแต่หลายๆหลายบ้านหลายๆหมู่บ้านเพิ่น
พอดีจอดไสซั้น
เพิ่นสิบ่เข้ามาจอดแล้ว
ก็ได้ร่วมบุญ
พี่จอดไสซั้น
เพิ่นสิพ่อสิบ่เข้ามานี่
ไอ้สิจอดไส
แต่เข้ามานี่ไหมจอดเข้านี่
จักแหล้ว มันเข้ามาทางใดมันเข้าได้ติ
นี่แม่บอกมานี่
ช่วงใน
ผมก็เข้ามานี่ได้แล้วคนนึง
เดือนหก
มนมาทั้งหลังเลยแต่ว่ากัน
หลายๆหมู่ ในอำเภอโพนศรีสุวรรณ
เพิ่นสิส่งอยู่เอาใส่ไฟสุด
ตามที่เพื่อนแจ้งทางอำเภอไปก็หลายชุมชนหลายหมู่บ้าน
พี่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 นี่
ที่สิจัดบุญบั้งไฟบ่ว่าจะบั้งไฟแม่ลูกหรือบั้งไฟเปื่อยทอสองทอสามก็มี ครับแต่ที่เคยเคยจัดกันมาของตำบลเสียวก็จะมีวัดผา วัดป่าเจริญธรรมหนองโน่แปลหา
เฮ้ ให้หน้าพี่ไหม
น้องผือ น้องผือแล้วก็น้องแก้น
นั่นลงมาพี่ไหม
ที่ที่
ผมเบิดโอ๊ย
โต้น
ปลาอันเป็นสบายเลยจอดตรงไหนก็ได้
ที่ในตำบลที่เขาเคยจัดเนาะ อ่าอ่าที่นี่ที่นี่วัดป่าเจริญธรรมกับที่นี่พี่น้องในตำบลอีเทศแดงน้องนับแล้วก็
ห่มพอกระเทินไหม
ต้นเขียวกับน้องโน่น้องมโนล่ม
เออมีแต่ห่มพอกระเทิน
ได้เป็นเจ้าภาพหลักอยู่หัน อยู่วัด ครับ
อำเภอหยังก่อนนี่อำเภอหยังก่อนนี่
ส่วน กับท่านพี่น้องทางบ้านต้องการตำบล
อำเภอหยังก่อนนี่
ที่เคยจัด
โพธิ์ศรีสุวรรณ
โพธิ์ศรีสุวรรณ
บั้งไฟเนาะบั้งไฟประเพณี
จังหวัดศรีสะเกษ
บั้งไฟ
โพ
บ้านนี้บ้านนี้เป็นตะเป็นตะมาอยู่ดอกบ้านซื้อบ้านเพิ่น
ลูกแม่ลูก จาก บ้านน้องผือ
อ้อ
เฟซบ้านเสียว
น้องแก้ม
พี่เบียร์เลยตื่นสิ
พี่เบียร์ไปไสโอ้บ่ได้สิบคลิป
กำลังลงคลิปอยู่ ลงคลิปอยู่
สิบคลิปมันห้องท้องว่าคลิปละสี่หมื่นสี่หมื่นเนาะ
อุ้ยเมื่อวานเกือบแสน
คือง่ายๆอยู่ในจัดบั้งไฟของตำบลเสียว
ในคลิปแสนอยู่
ป๊าดคลิปแสนก็มีบ่
ไฟบั้งไฟแม่ลูก
อุ้งอิงลงรถคลิปแสนแตก
ป๊า
เขาลงเต็มติ๊กตอก
ด
บั้งไฟลูกโบสถ์
เลยมีคลิปเดียวที่นางไทยชัดที่สุด
ก็ถือว่าเป็นบั้งไฟโบราณ
ที่ว่าอันตำรวจย่างนำน่ะบ่
ของผมได้สี่หมื่น
ตัวทั้งเงินหลาย
ผมได้สี่หมื่น
มื้อนี้นอนเลยสบายเลย
หลายไปจัดบั้งไฟที่บ่ใช่ลูก
บ่ไทยคือเขา
ครับ
บอกมันลงคลิปมันนอนอย่างเดียวเลยบ่เฮ็ดหยังเลย
ถือว่ามื้อเนาะ เนาะผู้ใดจะเบิ่งหมอลำฮอดแจ้งผู้ใดสิไปที่เบิ่งบั้งไฟเนาะ
เอาเอาดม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 
ครับที่
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
หรือสิเหงานอนมื้ออื่นก็เบิ่งเอา ครับแต่ถือว่าเป็นบุญเป็นทานเนาะบุญบั้ง
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ